อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย
อ่าครับผมครับสวัสดีครับผม kunman Game Channel นะครับผมตอนนี้แล้วก็อยู่กับเกม SimCasino นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาต่อกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่านี่ตอนนี้โรงแรมระดับห้าดาวของเฮียเป้นะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าลูกค้าเยอะมากๆเลยตอนนี้ชั้นล่างนะครับผมแล้วก็เปิดเป็นในส่วนของโอ้โหโต๊ะคาสิโนต่างๆนะครับผมนี่มีตู้สล็อตด้วยนะและในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะบิงโกนะครับผมเอ๊ะผมว่าใน part นี้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการขยายกิจการใหม่ดีกว่าสิ่งที่ผมอยากทำก็คือในส่วนของร้านอาหารนะครับผมเราจะได้มีอาหารนะครับผมให้กับลูกค้าของเราได้กินกันนะรู้สึกว่าในตอนแรกนะครับผมเราไม่มีอาหารให้ลูกค้ากินเลยครับผมตอนนี้ต้องทำร้านอาหารสักหน่อยแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะทำมากๆเลยก็คือในส่วนของการแทงม้าแทงมวยนะครับผมจะต้องมีสนามม้าสนามมวยด้วยนะโอเคครับผมมาลุยกันเลยดีกว่าครับผมก่อนอื่นผมจะทำการขยายชั้นล่างบริเวณตรงนี้นะครับผมให้มันใหญ่ขึ้นนะโอเคมาลงทุนกันเลยดีกว่าปั๊บก่อนอื่นปุ๊บนี่เลยขยายพื้นที่ให้มันใหญ่ขึ้นฮะ อ่าเอาเป็นประมาณนี้โชว์อ่าเยี่ยมไปเลยลบกำแพงบริเวณนี้ออกครับผมชวบโอ้ปุ๊บบริเวณตรงนี้ผมก็จะทำการก่ออิฐขึ้นมานะฮะปั๊บแล้วก็ปิดตรงนี้อ่าไหนดูซิมันตรงกับตรงนี้หรือเปล่าน่าจะตรงกันนะเอ๊ะไม่ตรงนี่หว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียสกับมันครับผมแล้วก็ทำประตูบริเวณตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะครับผมเข้าสู่บริเวณห้องพักโรงแรมของเรานั่นเองบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของสวนอาหารของเรานะฮะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะมีสวนอาหารก็ต้องมีห้องครัวสิครับผมใช่ไหมเออห้องครัวผมจะตั้งไว้บริเวณตรงนี้ดีกว่าไม่ต้องทำห้องใหญ่มากก็ได้มั้งผมว่าอ่ากั้นห้องกันเลยครับผมนี่ห้องครัวของเราปั๊บนี่เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันโชะและนี่ก็คือห้องครัวเฮ้ยตรงนี้เราสามารถที่จะทำห้องน้ำได้นี่หว่าเออใช้ได้ใช้ได้ครับผมอ่าแล้วก็เอาตรงนี้ออกนิดนึงนะครับผมรู้สึกว่ามันจะเกินไปหน่อยนึงอ่าปุ๊บนี่เอาออกซะหน่อย โชะลบออกแล้วแล้วก็เข้าไปที่โหมดร้านอาหารแบบนี้นะฮะอ่าปึ๊บโอ้และนี่ก็คือห้องครัวของเราโชว์มา part ก่อนนะครับผมเราก็ได้สร้างแล้วแต่ว่าไม่มีลูกค้านั่งกินเนื่องจากว่าคาสิโนเราเพิ่งเริ่มสร้างนะครับผมยังมีลูกค้าน้อยอยู่นะครับผมแต่ว่าครั้งนี้ผมมั่นใจครับผมว่าเราจะต้องทำได้อย่างแน่นอนอ่าก็กำหนดเขตในส่วนของเขตบุฟเฟ่นะครับผมนี่อ่าในโซนนี้ทั้งหมดเลยโอ้โหเรียกได้ว่าเรียกได้ว่าเป็นบุฟเฟ่ที่ใหญ่โตมากๆเลยตรงนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สครับผมวางไปเลยอ่าโจะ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 ป้าบ ป้าบสองเตาครับผมเขาต้องการอะไรบ้างครับผมเตาแก๊สตู้เย็นอ่านี่ตู้เย็นมาแล้วปั๊บตู้เย็นนะฮะแล้วก็อะไรอีกครับผมตู้อบเหรอต้องการตู้อบนะครับผมตู้อบตู้อบตู้อบเอาวางไว้บริเวณนี้ตรงดีกว่าปั๊บแล้วก็ซิงค์ล้างจานอ่าในส่วนนี้ฮะครบแล้วหรือยังครับผมในส่วนของห้องครัวยังไม่ครบนะเนี่ยจะต้องมีส่วนของโต๊ะหั่นผักด้วยนี่โต๊ะหั่นผักเอาวางไว้ตรงกลางเลยแบบนี้เอ๊ะวางไว้ตรงริมก็ได้นี่หว่าอ่าโอเคครับผมคิดว่าน่าจะครบแล้วนะใส่ไปในส่วนของประตูของสตาฟครับผมปั๊บนี่ประตูพนักงานใส่เข้าไปตรงนี้ผมจะทำเป็นห้องน้ำนะฮะเอาเป็นแบบห้องน้ำรวมดีกว่านะผมว่านะเออง่ายๆดีฮะห้องน้ำรวมอยู่ไหนวะห้องน้ำรวมผมปุ๊บนี่ไงห้องน้ำรวมอ่าตรงนี้อีกห้องนึง จะได้สะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับผมนี่มีที่ขี้ที่เยี่ยวให้ได้ใช้กันนะโอเคปุ๊บแล้วก็ปั๊บอ่าไหนดูซิประตูแบบ private โชว์ห้องน้ำรวมครับผมแล้วก็กั้นในส่วนของนี่คอกเอาไว้ขี้ปั๊บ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 เอามาแบบเยอะๆเลยอ่างล้างหน้าล้างมือตรงนี้ครับผมโชว์โชว์เอออันนี้น่าจะเสร็จแล้วมั้งเฮ้ยผมว่าเรากั้นเด็กดีกว่าฝั่งนี้ครับผมห้องน้ำรวมปึ๊บปึ๊บตรงนี้รู้สึกว่าเขาต้องการให้เรากำหนดพื้นที่ในการตรงนี้รู้สึกว่าเขาต้องการให้เรากำหนดพื้นที่ในการทำงานนะครับผมอ่าปุ๊บกดมาครับโชว์กดไปที่ตรงนี้บุฟเฟ่ทีนี้ห้องครัวนะครับผมก็จะรับออเดอร์จากส่วนบุฟเฟ่นะฮะอ่าไหนดูซิว่าบุฟเฟ่เขาต้องการอะไรบ้างครับผมต้องการในส่วนของปั๊บปั๊บนี่ตู้โชว์อาหารครับผมเอ๊ะวันนี้เราจะทำอะไรให้ลูกค้ากินดีนะปั๊บนี่อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นในส่วนของสเต็กบุฟเฟ่นะครับผมโอ้มีอาหารทะเลด้วยนะปั๊บแล้วก็ขนมหวานครับผมโจเดะอ่าครบไปเลยแล้วก็ต้องมีในส่วนของเบียร์ด้วยนะนี่เอาตู้เบียร์วางไว้ตรงนี้ดีกว่าอ่าแล้วก็มีในส่วนของน้ำนี่น้ำ ตู้น้ำสามตู้อ๋อแค่นี้ก็สมบูรณ์แบบแล้วครับผมสำหรับร้านอาหารของเรานะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือในส่วนของแคชเชียร์นะฮะคิดตังค์อ่าเอาวางไว้ตรงหน้าดีกว่าแบบนี้อืมได้ไหมตรงนี้ดีกว่านะเออ ปึ๊บปึ๊บต้องหันให้ถูกทางนะครับผมอ๋อนี่ต้องหันทางนี้ดีกว่า อ่านี่ปึ๊บเอากี่อันดีเอาสองอันดีกว่าจะได้ช่วยกันทำงานเอ๊ะเอาอันเดียวก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนดีว่าผมจะลองดูก่อนนะครับผมว่าลูกค้าเยอะหรือเปล่านะฮะในส่วนนี้อ่าตรงนี้ก็ขายในส่วนของโต๊ะดินเนอร์จัดไปครับผมโต๊ะดินเนอร์เราจะจัดแบบใช้พื้นที่ให้แบบประหยัดที่สุดเลยนะนี่ตรงนี้ ปั๊บ ได้ไหมอ่าตรงนี้ได้ครับผมนี่ตรงมุมก็วางได้นะ นี่วางไว้มุมๆแบบนี้เลย โอเคโอ้โหเฮ้ยได้หลายตัวเลยว่ะ ได้หลายตัวเลยว่ะ ปั๊บอ่าเฮ้ยนี่นี่ตรงมุมก็วางได้แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นโต๊ะแบบคู่นะครับผม ต้องเอาประกบกันสองด้านแบบนี้นะฮะโชว์อ่าโชว์ ปั๊บ นั่นแหละครับอ่าต้องวางให้มันคะๆกันหน่อยนะมันจะได้ดูแบบเฮ้ยเป็นธรรมชาตินะครับผมไม่น่าเบื่อจนเกินไป เรียบร้อยตรงนี้ผมจะปล่อยพื้นที่เอาไว้แล้วกันเผื่อว่าลูกค้ามายืนต่อแถวกันนะฮะอ่าเยี่ยมไปเลยเอ๊ตอนนี้ลูกค้าเข้าแล้วหรือยังนะขาดในส่วนของซิงค์ล้างจานโถเว้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกับซิงค์ล้างจานผมอยู่ตรงไหนนะ นี่ไงล่ะซิงค์ล้างจานเอาวางไว้ตรงนี้อ่าเรียบร้อยครับผมโอ้ เสร็จแล้วครับผมในส่วนของร้านอาหารของเราทีนี้ครับผมเราก็มากำหนดในส่วนของราคาการขายดีกว่าเอ๊ะตอนนี้เราขายอยู่ที่เท่าไหร่นะอยู่ที่จานละสิบห้าบาทนะครับผมอ่าเราเพิ่มดีกว่ามั้งเป็นยี่สิบเฮ้ยแต่ว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ด้วยนะยิ่งเพิ่มราคาลูกค้ายิ่งไม่พอใจนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้อง อืมประมาณนี้ดีกว่าสิบห้าบาทเหรอผมว่าเราเอาจำนวนดีกว่านะเราจะเน้นขายจำนวนเยอะๆนะครับผมนี่โอเคปั๊บเรียบร้อยครับผมอ่าเดี๋ยวดูซิลูกค้ามาแล้วหรือยังเฮ้ยทำไมเงียบแบบนี้ล่ะครับโอ้ไม่นะสิ่งที่ฉันลงทุนไปจะล่มจมไม่ได้นะตอนนี้เฮ้ยรู้สึกว่าจะเหลือเงินอยู่แค่ประมาณ แปดพัน บาทว่ะเฮ้ยเหลือเงินอยู่แค่ แปดพัน บาทเฮ้ยต้องรอดูผลงานครับผมกดเร่งความเร็วไปเลยปั๊บ นี่มาแล้วเฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยลูกค้าเข้าอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปครับผมลูกค้าเข้าอยู่นะเฮ้ยผมว่าผมวางตำแหน่งผิดปะเนี่ย ที่จริงในส่วนนี้น่าจะเป็นห้องครัวตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำใช่ไหม <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับผมอย่าไปซีเรียสกับมันเฮ้ยนี่ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลยฮะ โอ้ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นในส่วนของอการบริการให้กับลูกค้านะฮะ อ๋อเราสามารถที่จะกำหนดได้ไว้ว่าบุฟเฟ่ฟรีหรือเปล่าหรือว่าห้องฟรีอะไรประมาณนี้เฮ้ยไม่มีฟรีครับผมร้านผมไม่มีฟรีทุกอย่างต้องเป็นเงินเป็นทองหมดครับผมเนี่ยเราสามารถที่จะติ๊กตรงนี้ได้นะว่าฟรีหรือไม่ฟรีแต่สำหรับผมนั้นไม่ฟรีครับผมเฮ้ยโอเคครับผมไปลุยต่อทำกำไรก่อนตอนนี้โอ้ยรู้สึกว่าในช่วงหลังๆนี่นะครับผมเฮียเป้เริ่มจะอยู่ตัวแล้วนะ โอ้ยลูกค้ามาทัวร์จีนลงทัวร์จีนลงโอ้ลงฉงเฉงครับผมโอ้โห แม่ด้วยคนต่อคิวเฮ้ยไม่ได้แล้วครับผมการบริการของเรามันล่าช้าเกินไปว่ะมันต้องเพิ่มครับผมนี่เพิ่มในส่วนของคนคิดตังค์นะฮะ นี่นี่นี่อันนี้อีกหนึ่งอันโชะโชะ นั่นแหละนี่เอานี่ออกปุ๊บ ประตูมาแปะอ่ะโอเคครับผมนี่เข้าได้อีกทางหนึ่งเห็นไหม ว้าเยี่ยมไปเลยกดเร่งความเร็วนิดนึงชวาบเอาต้องหาเงินมาหน่อยแล้วครับผมช่วงนี้เฮ้ยเงินมันขาดแคลนนะเฮ้ยดูสิครับผมพ่อครัวสองคน ไงล่ะช่วยกันทำงานดูเปอร์เซ็นต์ของอาหารเนี่ยโอ้โหขึ้นเป็นสามสิบสองละใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ยังไม่มีว่ะของหวานยังไม่มีเลยครับผม เอ้ยทำไมไม่ทำของหวานล่ะ ให้ตายเถอะ ไหน ดูราคาการขายตอนนี้ซิอยู่ที่ประมาณสิบสี่บาทนะฮะความพึงพอใจอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีนะฮะโอเค เดี๋ยวดูในส่วนของการจ้างงานเนี่ยปุ๊บพ่อครัวผมเป็นไงบ้าง พ่อครัวเปริบอืมเราต้องระบุเป็นสองตำแหน่งตรงนี้ว่ะอะ ใช่ปะน่าจะใช่นะโชะนั่นแหละครับผม อ่าทำไปเลยสองตำแหน่งนี่ไงช่วยกันทำละเออจะได้ช่วยกันทำงานนะ อ่าตอนนี้นะครับผมอะไรอะไรก็ลงตัวไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูซิว่ารายได้เราเป็นเท่าไหร่ครับผมตอนนี้เฮ้ย สี่พันแปดร้อย ว่ะอ่าว้าว รายได้เป็นบวกครับผมไม่ใช่บวกธรรมดาบวกแบบมากๆด้วยโอ้โหเฮ้ยลูกค้าอย่างเยอะ เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าคนเช็คอินโรงแรมผมเยอะมากเลยวะเนี่ยสังเกตได้จากตรง reception ฮะไหนขึ้นไปดูด้านบนเนี่ย โอ้โหเฮ้ยแน่นว่ะ แน่นทุกห้องครับผมบอกไว้เลยเฮ้ยแต่ว่าห้องนี้มัน ทำไมไม่มีคนพักครับผมแต่ห้องอื่นเต็ม สงสัยมันจะแพงไปป่าววะ เออว่ะเฮ้ยตั้งสามร้อยบาทแพงไปว่ะเอ้ยผมอาจจะต้องมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะเอาเป็น นี่ละกันสองร้อยห้าสิบแล้วกันนะเออโอเคจะได้แบบมีลูกค้าเข้านะฮะ ห้องอื่นเป็นไงบ้าง ปึ๊บโอ้โห <laughs> ไอห้องพวกนี้ขายดีมากเลยอะห้องแบบกะโหลกกะลาเนี่ยครับผมเออหัวละร้อยเนี่ยฮะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่ไงพอลดราคาปุ๊บมีคนพักแล้วเห็นไหมเออเขาท่าเขาท่าเขาท่า โอ้ยคนอย่างเยอะเฮ้ยเงินขึ้นเป็นเจ็ดหมื่นแล้วว่ะตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะ อ้าวแบบนี้ผมก็ใช้หนี้ธนาคารได้แล้วเซ่เฮ้ยให้มันดูสบ้างนี่ใครครับผมเฮียเป้ครับผมอ่านี่เอาเงินฟาดหัวนายธนาคารไปเลยนี่ยังมีเงินเอาไว้ใช้เล่นอีก สองหมื่น สบายๆครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งดีกว่าอ่านั่นก็คือสนามม้าสนามมวยก่อนอื่นปุ๊บนี่เราต้องไปที่การ research ตรงนี้นะฮะซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีพนักงาน research นะเนื่องจากว่าเวลาผม research ครั้งหนึ่งปุ๊บผมก็จะเรียกพนักงานมาทำงานครั้งหนึ่งเวลา research เสร็จปุ๊บผมก็จะไล่มันออก จะได้ไม่ต้องเสียค่าจ้างมันนะครับผมตอนนี้เราต้องการพนักงาน research อ่า research อยู่ตรงไหนนะ research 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 อ่าอยู่นี้พนักงาน research จงมาปรึ๊บอ่ารับสมัครพนักงาน research หนึ่งคนนะครับผม วันนี้เราจะมา research เรื่องอะไรดีครับผมอ่าไหนดูซิเฮ้ยการกู้ธนาคารได้เยอะขึ้นอันนี้ก็น่าสนใจนะ อืมแต่ว่าผมอยากได้อันนี้ดีกว่าครับผม sportsbook นะ อันนี้เป็นเวทีละครนะครับผมตลกคาเฟ่นะฮะ หรือว่าเอาอันนี้ดีวะเอาอันนี้ดีกว่าครับผมอ่า sportsbook นะฮะปุ๊บนี่จัดมา ใช้เงินไปเนี่ยโอ้โหลืมดูเลยบ้ากดไปซัดหมดเลยอันนี้การกู้เงินเยอะขึ้นรู้สึกว่าจะประมาณ ห้าพัน นะฮะอืมเดี๋ยวก่อนนะ โอเคไม่เป็นไรผมมั่นใจว่าเดี๋ยวสักพักเงินเราจะขึ้นเองครับผมอ่ะลุย อ่านี่พนักงาน research research ไปนะนี่ครับผม ให้ ดูเด้เวลาต้องการใช้งานฉันแล้วก็เรียกตัวฉันมาแต่เวลาใช้เสร็จแล้วก็ถีบหัวฉันส่งเฮ้ย เฮ้ยในอนาคตตรงนี้เราทำเป็นสวนหย่อมลอยฟ้าดีกว่าฮะเออเข้าท่านะสวนหย่อมลอยฟ้าแล้วนะแล้วก็เอาร้านอาหารมาตั้งนะครับผมแล้วก็มีดนตรีเล่นกลางแจ้งโอ้โหแค่บรรยากาศโคตรได้เลยเขาบอกครับผมจิบเบียร์เย็นๆนะ ไหนดูซิว่าการวิจัยไปถึงไหนแล้วโอ้เสร็จแล้วหรือยังโอ้เสร็จแล้วนะครับผมนี่ sportsbook ของผมอ่าก่อนอื่นปุ๊บขอ pause กันเลยฮะอ่าตอนนี้เฮ้ย sportsbook ต้องมาแล้วครับผมตอนนี้ปุ๊บ ไหนดูซิเราต้องเข้าไปที่โหมดไหนโหมดการพนันใช่ไหมนี่ไงปลดล็อกเพียบเลยเฮ้ย อันนี้เป็นโต๊ะรับแทงเว้ยอันนี้เป็นกระดานกระดานแทงครับผม อันนี้ต้องเอาอันนี้ต้องเอา sportsbook มาแล้วฮะ ทีวีก็ต้องใช้ มาโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาจัดห้องดีกว่าครับผมอ้าห้องนี้ก็จะเป็นสำหรับนักแทงม้าแทงมวยนะครับผมเอ้ยเลขเข้ามาเลขเข้ามาสิรินภาเป็นตัวนำนะครับผมเอ้ยหลังร้านเลยดีกว่านี่หลังร้านเลยหลังร้านเลยครับผมตรงนี้อ่าหลังร้านเลยฮะ เชิญหลังร้านเลยครับผม นี่ เชิญหลังร้านเลยครับผมนี่เปิดโซนใหม่เปิดโซนใหม่ครับผม นี่โซนนี้เป็นฮอลล์ครับผมสำหรับนักแทงม้าแทงมวยนี่แล้วก็ทำเป็นประตูสองด้านแบบนี้ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับผมทำแบบเล็กๆก่อนแล้วกันถ้าหากว่ามันรายได้ดีแล้วก็ค่อยขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผมนี่มาแล้วครับผม sportsbook พรืบ โอ้โหยิ่งใหญ่ยิ่งนักเขาต้องการอะไรบ้างผมขอดูสิโอ้เฮ้ยอะไรอะต้องการในส่วนของนี่หน้าต่างการแทงครับผมนี่โต๊ะรับแทงครับผมนี่นี่นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยโอ้โหอ่าวางไว้ตรงกลางได้ไหม มันไม่ได้กลางเลยเออผมอยากจะได้ตรงกลางครับผม อันนี้อย่างนี้กลางไหมอย่างนี้กลางไหม อืมตาก็ไม่ค่อยดีด้วยนะ โอเคอย่างนี้ก็น่าจะกลางแล้วมั้งมีโต๊ะรับแทงก็ต้องมีทีวีแบบบิ๊กทีวีด้วยนะนี่แบบจะได้เห็นแบบเต็มเต็มตาเลยครับผมโอ้โหเป็นไงล่ะป้าบ ป้าบ ป้าบโอ้โหเคเอากันแบบนี้เลยนะฮะนี่สามจอกันไปเลยครับผมตาบอดกันเลยทีเดียวเชียวแล้วก็ต้องมีในส่วนของกระดานนะครับผมเฮ้ยตรงนี้ใครเป็นตัวเก่งครับผมนี่ให้มาดูตรงนี้ได้เลยฮะแล้วก็มีในส่วนของอ่าอันนี้เป็นโต๊ะอะไรเนี่ยอ๋อเป็นหน้าต่างการเดิมพันเหรอ อันนี้ต้องมีด้วยเหรออย่างนี้เหรอ เดี๋ยวนะโอ้คล้ายๆกับ อืมอย่างนี้นี่เองเฮ้ยก็ต้องวางข้างๆกันเดี๋ยวใช่ไหมเอออย่างนี้ได้นี่หว่า นี่นี่เออจะได้เข้ากันครับป้าบนี่เลย ไหนโซนนี้ได้ไหมอ่าได้ครับผมนี่ไง ตัวนี้ก็จะเป็นล็อกของมันเลยครับโอ้ช่างเหมาะสมยิ่งนักต้องมีเก้าอี้ไหมต้องมีเก้าอี้ให้คนนั่งไหมเออมันก็ต้องมีเก้าอี้สิครับผมไม่งั้นมันจะไม่เท่นะฮะอ่าเก้าอี้สำหรับ สิงพนันนี่เอาอันนี้ดีกว่าสี่ร้อยบาทหรือจะแบบเก้าอี้แถว สี่ร้อยบาทกับห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทนี่นั่งได้หลายคนนะอันนี้นั่งได้แค่คนเดียวอันนี้นั่งได้หลายคนเอาแบบนี้ดีกว่าครับผมห้าร้อยบาทน่าจะคุ้มกว่า นี่ปั๊บมา อ่านี่นี่นี่ นี่มานั่งดูจอกันตรงนี้เลยครับผม ป๊าบ ป๊าบ ป๊าบโอเค มาแล้วครับผมโอ้โคตรเท่ไหนดูซิเปิดใช้บริการทันทีครับผมไม่รู้ว่าเขาใช้งานกันยังไง ว้าเอ๊ะผมจะเอาเอไลน์ตรงนี้ออกได้หรือเปล่าเนี่ยครับนะกดดูซิปุ๊บกด X กด C กด V กด B กด Z อ๋อให้กด Z ครับผมโอ้โหบ้าเล่นมาตั้งหลาย part เพิ่งรู้เฮ้ยไหนดูซิว่าตอนนี้ตารางใครเป็นตัวเก่งนะอืมอภิชาติก็น่าสนใจนะเนี่ยสิรินภาก็ตอนนี้ก็กำลังโดดเด่นมากๆเลยเฮ้ยโอ้โหสิรินภาลูกพ่อสิรินภาลูกพ่อเฮ้ยอภิชาติอภิชาติตามหลังมาติดๆโอ้โหเป็นไงล่ะครับผมเอ้ยไอ้ตายเถอะโดนแดกมาแล้วโอ้โหนี่ชักเลยครับผมถึงกับชักกระตุกกระตักแกฮะ โอ้โหนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเขาทำอะไรวะโอ้ดื่มเบียร์เหรอดื่มเบียร์ด้วยโอ้โหเฮ้ยเท่ว่ะอันนี้เท่มากอ่าเฮ้ยลูกค้าก็พอได้อยู่นะในส่วนเนี้ย ก็พอได้อยู่นะ นี่ไงนี่ไง มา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 เฮ้ยสร้างอะไรได้อยู่สร้างอะไรได้อยู่ฮะ นี่ โอ้โห นี่ครับ มันเหมือนก็จะเป็นการแบบแทงม้ามากกว่านะเออเห็นไหม ไม่มีมวยมีแต่แทงม้า ว้า นี่นี่นี่มาลุ้นกันมาลุ้นกันให้ตังเหลือปะเออตังเหลือมาตกแต่งซะหน่อยดีกว่าผมว่านะสงสารว่ะ เฮ้ย อ่ะ มา อ่าตกแต่งหน่อยปุ๊บอ่าเอาเป็นแบบลายไม้แล้วกันผมเป็นไรไม่รู้นะครับผมเวลาตกแต่งของอะไรแบบชอบลายไม้มากนะคือผมเป็นคนแบบชอบอะไรที่แบบวินเทจไงอ่าปั๊บแล้วก็ โอ้อย่างนี้เหรอ อืมอันนี้ก็ดูหรูไปว่ะ ดูหรูไปเอาเป็นแบบปูนดีไหม เออเอออย่างนี้ก็เท่ดีนะครับผมอ่าเป็นไงล่ะมีการผสมผสานระหว่างเจ็ดสิบกับแปดสิบนะครับผมอ่าไม้แบบเป็นวินเทจอะไรประมาณนี้ติดไฟซะหน่อยนะฮะ ติดไฟซะหน่อยนี่จะได้สว่างสว่างครับผมเฮ้ยจะได้เห็นความพังพินาศได้อย่างเต็มตานะฮะโอเค นี่นี่นี่ โอ้โหอย่างกับโรงหนัง <laughs> อย่างกับโรงหนังนี่ อ่ะนั่นแหละ สุดหรูเอาแค่นี้ก่อนละกันครับผมเดี๋ยวตังค์หมดนะไหนดูซิการกู้ธนาคารของเราไปถึงไหนแล้วอ่าเงินขึ้น สามหมื่น แล้วครับผมคาดว่าโอ้โหให้เงินเราเป็นบวกนะเนี่ยคือตอนนี้โดยรวมนะครับผมแบบกิจการของเราหลายๆอย่างพอรวมกันอ่ะมันกลายเป็นบวกไปหมดแล้วไม่ว่าเราจะกู้มา ห้าหมื่น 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 ยังไงก็เงินมันก็เหลือๆไว้ไปทำอย่างอื่นอีกเยอะเลยว่ะเดี๋ยวใน part หน้านั้นผมจะมาตกแต่งร้านแบบ full option เลยดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าเงินเราเริ่มเฟ้อเริ่มเหลือแล้วนะฮะอ่าปั๊บโอเคก็ผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายโอ้อย่างเท่ครับผม